สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาวทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันเป็นตัวแทนครูและนักเรียนโรงเรียนวัดสะพานสูงรถไฟนุเคราะห์ ขอเชิญทุกท่านพบกับการนำเสนอนวัตกรรมสร้างคนดี Buddhist Idol Contest ครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนา ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นถูกจัดขึ้นในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เมื่อนักเรียนไม่สามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติ และผู้ปกครองเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน หลายๆ บ้าน work from home และหลายๆ บ้านก็ว่างงาน ความเครียดสะสมที่เกิดจากสถานการณ์ภายนอก อาจจะเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ดังนั้นเพื่อเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวให้เข้มแข็ง และแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ทางโรงเรียนสร้างนวัตกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว ด้วยสายใยความรัก โดยเริ่มจากครอบครัวซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตนักเรียน บูรณาการเรียนรู้ผ่านทักษะชีวิต ด้วยกิจกรรมรอบตัว จากการสร้างคุณค่าทางจิตใจ หล่อหลอมให้นักเรียนและครอบครัวมีพื้นฐานทางจิตใจที่แข็งแกร่ง และในการนำเสนอนวัตกรรมสร้างคนดี Buddhist Idol Contest ครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนานี้ เป็นการนำเสนอรูปแบบออนไลน์ และมีการจัดกิจกรรมระหว่างคนในครอบครัว โดยแบ่งออกเป็น เจ็ด กิจกรรม กิจกรรมเติมเต็มความรักให้กับครอบครัว เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ความรัก และส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักมอบความรักให้แก่ผู้อื่น ด้วยการริเริ่มจากคนในครอบครัวที่ทำให้เห็นเป็นแบบอย่าง ในฐานะของการเป็นผู้ให้ และการเป็นผู้รับด้วยความสุขใจ กิจกรรมรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตา การรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างคนในครอบครัว หากฟังดูแล้วอาจจะดูเหมือนเรื่องปกติ ที่ทุกบ้านก็ปฏิบัติกันเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่เพราะปัจจัยจากการทำงาน เวลาของคนในครอบครัวที่ว่างไม่ตรงกัน ทำให้การรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างคนในครอบครัว ยากขึ้นทุกวัน ดังนั้นกิจกรรมรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตา จึงเป็นกิจกรรมธรรมดาที่ไม่ธรรมดา และช่วยทำให้ครอบครัวกลับมามองเห็นความสำคัญของการใช้เวลาร่วมกัน การพูดคุยเล่าเรื่องราวต่างๆ ระหว่างมื้ออาหารเป็นความสุขเล็กๆ ที่ไม่อาจมองข้ามไปได้ กิจกรรมสร้างสรรค์มื้ออาหารแสนพิเศษ นอกจากจะรับประทานอาหารร่วมกันระหว่างคนในครอบครัวแล้ว การให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์มื้ออาหาร ก็สามารถทำให้มื้ออาหารนั้นพิเศษขึ้นได้ หากเป็นอาหารจากฝีมือคนในครอบครัว นอกจากนั้นยังเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนรู้จักความรับผิดชอบ ลงมือทำอาหารง่ายๆด้วยตนเอง หรือร่วมกับคนในครอบครัว ถือเป็นการช่วยพัฒนาศักยภาพของตนเองจากการทำอาหาร กิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน การให้กำลังใจซึ่งกันและกันในครอบครัว ถือเป็นการสนับสนุนกันในครอบครัวทางหนึ่ง ในทางกลับกันทางโรงเรียนมองเห็นโอกาสของการเรียนรู้ทักษะชีวิต ที่ก่อเกิดขึ้นได้จากธรรมชาติรอบตัวของนักเรียน จึงสนับสนุนให้เกิดเป็น กิจกรรมสนับสนุนและส่งเสริมซึ่งกันและกัน ใช้โอกาสที่ทุกคนอยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา หากิจกรรมทำร่วมกัน กิจกรรมเหล่านั้นอาจเป็นความชื่นชอบของสมาชิกในครอบครัว การได้เรียนรู้และสนับสนุนความชื่นชอบ ความสนใจถือเป็นการสนับสนุน และทำให้สมาชิกในครอบครัวเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น กิจกรรมงานบ้านหรรษา กิจกรรมนี้อาจจะเป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้รับมอบหมายจากคนในครอบครัวให้รับผิดชอบงานบ้านเล็กๆน้อยๆอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นการทำทุกอย่างด้วยความเคยชินในทุกวัน ทำให้หลงลืมคุณค่าและความสำคัญของการลงมือทำ ดังนั้นกิจกรรมงานบ้านหรรษาถือเป็นการสร้างคุณค่าของความภูมิใจให้แก่นักเรียนด้วยการเสริมแรงเชิงบวกจากคนในครอบครัว อาจเป็นคำชื่นชมเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นแรงผลักดันให้นักเรียนกล้าที่จะลงมือทำสิ่งอื่นๆต่อไปในอนาคต ด้วยความมั่นใจที่ว่าคนในครอบครัวพร้อมที่จะสนับสนุน กิจกรรมวันสำคัญของครอบครัว การใช้โอกาสวันสำคัญเพื่อให้ความสำคัญแก่กัน เป็นเรื่องที่ช่วยสร้างความสุขในวันพิเศษ ซึ่งแต่ละครอบครัวต่างมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันต่างกันออกไป ดังนั้นการให้ความสำคัญในวันสำคัญเหล่านั้น อาจเป็นการค้นพบกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทำร่วมกันอย่างมีความสุขได้ กิจกรรมครอบครัวอุ่นใจห่างไกลโควิด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ความเครียดสะสมเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัว แต่การรับมือกับปัญหาร่วมกันนั้นไม่ใช่กับทุกครอบครัวที่จะทำได้ ดังนั้นการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น และห่างไกลจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า ถือเป็นความสำคัญเร่งด่วนที่ทุกครอบครัวควรช่วยกันหาความสุขร่วมกันในสถานการณ์เช่นนี้ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัว นอกจากนั้นการตระหนักถึงความสำคัญของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ถือเป็นการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างของการป้องกันดูแลตนเองและคนรอบข้าง เพื่อการหยุดการแพร่ระบาดของโรค โดยเริ่มจากคนในครอบครัวสู่คนรอบๆตัว ดังที่กล่าวมานี้ นวัตกรรมสร้างคนดี Buddhist Idol Contest ครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนานี้จะไม่ประสบความสำเร็จ หากไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่าน ดังนั้นดิฉันจึงขอนำเสนอครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนา บ้านลูกรัก แฟมิลี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิเพชรจากอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดความภาคภูมิใจที่ผมได้ทำกับคนอื่นนะครับ เรื่องมันเริ่มอยู่ที่มีครั้งหนึ่งที่มีคนตกงาน แล้วแม่ผมก็เลยได้ไปซื้อของอาหารแห้งมา เพื่อที่จะบริจาค เสร็จปุ๊บก็ได้ลง เฟซบุ๊ก แล้วก็มีคนสมทบเงินมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งเพิ่มขึ้นแล้วก็บริจาคเขา ผมรู้สึกขอบคุณพ่อแม่ แล้วก็ทางโรงเรียนที่ช่วยสอนให้ผมมีความรับผิดชอบทั้งเรื่องงานบ้านแล้วก็งานที่สามารถช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้ แล้วก็พ่อแม่ก็สอนให้ผมช่วยคนที่ลำบากกว่าตัวเอง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมเพชรคำพาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ บ้านของหนูมีชื่อว่าบ้านลูกรักแฟมิลี่ค่ะ ที่บ้านของหนูมีชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าคุณแม่บอกว่าคุณแม่รักลูกๆทุกคน และอยากส่งต่อความรักนี้ให้กับทุกคน โดยการลงทุนเพื่อมาบริซื้อของบริจาคเพื่อให้ทุกคนที่ตกงานแต่ละคนในช่วงโควิดนั้นมีความสุขไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่แล้วก็โรงเรียนนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่สั่งสอนมาก็สั่งสอนให้หนูรู้จักใช้ทำทำอะไรให้เป็นเวลา รู้จักแบ่งแบ่งเวลาทำอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็รู้จักแบ่งปันคนอื่นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่โรงเรียนที่สอนให้หนูรู้จักความพอเพียง แล้วก็ให้หนูอยู่ในกลุ่มเพื่อนได้อย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่ปุ้ยนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องๆ บ้านลูกรักแฟมิลี่นะคะ ก็ที่ตั้งชื่อว่าบ้านลูกรักแฟมิลี่เพราะว่าหนึ่งก็คือในส่วนของแม่ปุ้ยมีลูกหลายคน แล้วก็ลูกทุกคนเป็นลูกที่แม่รักทั้งนั้น ก็เลยอยากให้จุดเนี้ยเป็น เครื่องเตือนใจพวกเขาว่าแม่รักลูกนะ บ้านนี้ก็ฝากลูกๆช่วยกันดูแลนะคะ
และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนวัตกรรมสร้างคนดี Buddhist Idol Contest ครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนา เพราะเราเชื่อว่าครอบครัวคือพื้นฐานของการสร้างคน เจตคติ ทัศนคติ และพื้นฐานทางจิตใจ ล้วนหล่อหลอมมาจากคนรอบตัว ดังนั้นหากเราทำให้ครอบครัวมีสายสัมพันธ์อันเข้มแข็ง นั่นก็หมายถึงเราสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงและมั่นคงให้นักเรียนเติบโตขึ้นอย่างมีภูมิคุ้มกัน ไม่ว่าอนาคตจะเจออุปสรรคเช่นใด วันนี้นวัตกรรมสร้างคนดี Buddhist Idol Contest ครอบครัวต้นแบบทางพระพุทธศาสนา ทำให้นักเรียนเชื่อแล้วว่า ครอบครัวจะสนับสนุนพวกเขาอยู่เช่นนี้ตลอดไป ในนามของโรงเรียนวัดสะพานสูงรถไฟนุเคราะห์ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมา ณ โอกาสนี้